เสธ.ดอลล่าร์ เปิดภาพคุณหญิงแมงมุมในอดีต อวยพรวันเกิดหวานซึ้ง เป็นคู่รักที่นับว่าเป็นคู่แท้กันจริงๆ ระหว่างคุณหญิงแมงมุม หม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคล และเสธ.ดอลล่าร์ พลตรีพัชรารัตตกุล โดยเสธ.ดอลล่าร์จับมือดูแลภรรยาทุกวินาทีที่ป่วยมาตลอด หก ปี อัปเดตอาการให้ทุกคนได้รับรู้กันมาตลอด ล่าสุดวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสธ.ดอลล่าร์ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพในอดีตของคุณหญิงแมงมุมก่อนป่วย สวยรอยยิ้มสดใส พร้อมแคปชั่นระบุว่า Happy birthday my dearest แมงมุม ขอให้มุมมีความสุข สุขภาพดีขึ้นตามลำดับ และอยู่ด้วยกันกับพี่โดยมีรอยยิ้มอย่างนี้ไปอีกนานเท่านาน ขอบคุณสำหรับความจริงใจที่มอบให้กับพี่มาตลอด สิบเอ็ด ปีที่เราอยู่ด้วยกัน รักมุมสุดหัวใจ แฮชแท็ก ไม่มีวันไหนที่รักเธอน้อยลง แฮชแท็ก birthday แฮชแท็ก happy as we can be แฮชแท็ก mindfulness ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับมาอวยพรวันเกิดให้กันจำนวนมาก ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก เอนเตอร์เทนที่นี่ ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ